พี่นี่บิลค่าใช้จ่ายของร้านเรา มันมาอีกแล้วนะพี่
โอ้ อะไรกันนักกันหนาเนี่ย มันตั้งเท่าไหร่ อันนั้นอันนี้ดูซิเธอมันกี่ใบภาระหนี้สินเนี่ยมันของพี่คนเดียวใช่ไหมเธออย่ามากดดันพี่อย่างเงี้ยมันไม่ได้นะ แล้วคนหยุดใช่ไหม
มันเป็นแบบนั้นไม่ได้พี่ มันเป็นแบบนั้นไม่ได้ ร้านเราสร้างมาพี่จะปิดได้ยังไงเราต้องไปต่อ
แล้วจะให้พี่ บากหน้าไปเอาโฉนดของพ่อมากู้อีกใช่ไหม
มันก็เป็นหนทางสุดท้ายหรือเปล่าล่ะพี่ ความหวังมันอยู่ที่พี่คนเดียว พี่เข้าใจไหม อีกครั้งหนึ่งพี่เป้ อีกครั้งหนึ่ง
โอเค พี่จะลองพูดกับพ่อดู พ่อครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมไปหานะครับ อาจจะพาเพื่อนไปด้วย สี่ห้าคนครับ พ่ออยู่ไหนครับเนี่ย
พ่อกำลังตกปลาอยู่ ว่าเอ็งจะมาก็เลยจะปิ้งปลาให้กินพอดีมีปลาหมอปลาดุกปลาช่อนเนาะในสระเรานี่แหละ
พ่อสวัสดีค่ะ
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ โอ้ยพ่อยังหนุ่มแข็งแรงอยู่เลยอะ
ใช่แล้ว
พ่อปลูกอะไรไว้เยอะแยะเลยคะเนี่ยสมุนไพร้อะค่ะ
โอ ในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าวนะมีข้าวมีมะพร้าวมีส้มโอมีกล้วย
โอ้ บ้านน่าอยู่มากเลยค่ะ
แล้วแต่ไม่ดอก อยู่เย็นเป็นสุขเนาะเดี๋ยวข้างนอกร้อนเนาะข้าวข้างในกินข้าวกันไป
โอ้โหของเยอะแยะเลยอะไหนดูจานดูสิผักหายากด้วย
ใช่ ใช่ค่ะพ่อไข่นี่นะคะที่ตลาดใบละ5 บาทไข่ต้มที่เขาขายนะคะแล้วปลาตัวละ50 บาท มื้อนี้พ่อหมดไปเยอะไหมคะเนี่ย
โอ้ลูกไม่หมดเลยพ่อทำเองปลูกเองกินเองเนาะโดยเฉพาะจานเนี้ยบ้านพ่อทั้งนั้นเลย ส่วนแกงกล้วยเนี่ยนะเพื่อนบ้านแถวเนี้ยก็มาให้หมดเลย แต่ปลานี่พิเศษนะไอ้เปรตมันชอบอ่ะปิ้งมาให้เลยครับ
โอ้ ค่ะ
กินอะไรบ้าง
นอกจากนี้ยังมีอะไรอีกไหมเนี่ย
โอ้โหเดี๋ยวไปหลังบ้านมันมีเยอะเลยเนาะ กล้วยน้ำว้าโน่นเป็นแถวเลยนะครับมะละกอสุกตำส้มตำได้แก
โอ้พ่ อเห็นลูกเป็นลิงเหรอเลี้ยงแต่กล้วยเหรอ
อ๋อ ก็คล้ายๆกันนั้นแหละลูก เดี๋ยวพวกเรากินข้าวกันก่อนนะครับ เชิญเลยครับเชิญเลย
ค่ะขอบคุณค่ะพ่อ
พ่อครับ ผมซีเรียสเรื่องโฉนดที่ดินนะครับผมอยากได้โฉนดของพ่อจริงๆผมอยากเอาไปกู้อะครับขาดสภาพคล่องมากเลยตอนเนี้ย
ลูกถ้างั้นตามพ่อมา
ทุกคนเดี๋ยวตามสบายนะผมขอคุยธุระกับพ่อแป๊บนึงนะ
โอเคจ้า
ตามสบายเลยนะ
จ้า
เนี่ยเธอดูแลเพื่อนด้วยนะ พ่อครับ ทำไมผมยิ่งดิ้นรน ยิ่งทำยิ่งเจ็บ ยิ่งเหนื่อยอะครับ
เอ็งเห็นข้าลำบากหรือเปล่าล่ะ พ่อจะบอกให้ เบี้ยสตังค์มันของลวงตา หลอกให้หลงไหล หน้ามืดตามัวไปกับมัน สิ่งสำคัญคือข้าวปลาอาหารต่างหาก ที่ทำให้ชีวิตดำรงอยู่ได้ทุกวันนี้
ครับพ่อ ผมเข้าใจแล้วครับพ่อ พ่อสอนให้ผมได้รู้ว่า นักสู้ชีวิตไม่จำเป็นต้องประสบความสำเร็จในทุกเรื่อง ผมได้ตัดสินใจขายกิจการใช้หนี้กลับไปสานต่อสิ่งที่พ่อสร้าง ทำให้ผมได้รู้ว่าความสุขที่แท้จริงเป็นเช่นใด